สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เรียงนะครับ ใน Google Sheet เราสามารถเรียง โดยไม่ใช้สูตรก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบสูตรก็ได้นะครับ วิธีแรกนะฮะแบบแรกก็คือเป็น ตัวอย่างการเรียงแบบไม่ใช้สูตรนะครับ ตอนแรกเลยก็คือเราต้องมี ตารางข้อมูลของเราก่อนที่เราต้องการเรียงนะครับ เรียงลำดับหรือว่าอันนี้เป็นคะแนนของนักเรียนเนาะอาจจะมีรหัสมีชื่อสกุลมีคะแนนแล้วก็มีผลการรวม เสร็จแล้วทีนี้เราต้องการเรียงนะครับจากมากไปน้อยหรือว่าจากน้อยไปมากก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องจัดหาลำดับก่อน นะครับ หรือว่าเราจะเรียงตามผลรวมตรงนี้ก็ได้ได้หมดนะครับ สมมติว่าผมต้องการเรียงตาม ผลลัพธ์ตรงนี้นะผลรวมนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเรามีตารางอยู่แล้ว จากนั้นเราก็ เลือกที่หัวตารางนะครับ เลือกที่หัวตารางเสร็จแล้ว เราก็ไปหาเครื่องมือข้างบนนะครับ จะมีไอคอน สร้างตัวกรองอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องต้องต้องเลือกก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็กดที่สร้างตัวกรองครับ จะเห็นได้ว่าในช่องนี้มันจะมีเครื่องมือตัวกรองอยู่ เราต้องการกรองตามคอลัมน์ไหน เราก็กดที่ อันนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการเรียงจาก ผลรวม ผมก็คลิกตรงนี้ จากนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีการจัด มีเมนูจัดเรียง A ถึง Z หรือว่า Z ถึง A อันนี้ก็คือแสดงว่า ต้องการเรียงจากน้อยไปหามาก ส่วนอันนี้อันที่สองก็คือจากมากไปหาน้อย ก็สามารถจัดเรียงได้เลย ลองครับ จากน้อยไปหามาก ปึ้ง จะเห็นได้ว่าลำดับที่เลขที่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะถูกสับเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็เรียงตาม น้อยไปหามากนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า ไปจนถึงเยอะสุดเลยก็คือ สามร้อยสี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ง่ายๆ เราจะเรียงใหม่ครับ เราจะเรียงใหม่ จากมากไปหาน้อย ปึ้ง มันก็เรียงใหม่นะครับเลขที่ สิบสาม ได้เยอะสุด ก็ประมาณนี้ครับ แบบนี้ก็คือไม่ต้องใช้สูตร นะครับ แล้วถ้าต้องการ ให้กลับเหมือนเดิมครับ เรากดล้าง อันนี้ไม่ใช่อ่า <coughs> เราก็เรียงกลับตรงนี้ก็ได้ครับ จากน้อยไปหามาก ก็กลับเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเรามีเลขที่อยู่ นะครับ สมมุติว่าเราต้องการหาลำดับที่นะครับใครมากสุดนะครับ ในช่วงนี้ เราอันนี้เราก็ต้องใช้สูตรนะครับ เท่ากับ rank R A N K นะครับ แล้วก็ rank ช่องไหนก็คือช่องนี้นะครับ ที่เราต้องการค้นหาว่า เด็ก คนที่หนึ่งเนี่ย เด็กชายคนที่หนึ่งเนี่ย อยู่ลำดับที่เท่าไหร่จากทั้งหมดในตารางนี้ ก็ rank เสร็จแล้วก็เลือกช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาลงไป จากนั้นถ้าเราจำสูตรไม่ได้ว่าต้องมีอะไรบ้างเราก็กดตรงนี้นะครับ มันจะอธิบายให้ว่า ใส่ค่าเสร็จแล้วก็ข้อมูลนะครับ ข้อมูลเนี่ยถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็สามารถเปิดขึ้นมา มันจะมีตัวอย่างอยู่นะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าตรงนี้ก็คือข้อมูล แล้วก็ช่วงข้อมูลก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แสดงว่าเราต้องเลือกช่วงข้อมูลครับ ถ้ากรณีเราต้องการลากนะครับ เราก็กด เอฟ สี่ นะครับ เพื่อที่จะล็อก ช่วงข้อมูลนะครับ เราก็กด เอฟ สี่ ปึ้งลงไป เห็นได้ว่ามันจะเติมเครื่องหมาย dollar sign เพื่อที่จะล็อกเซลล์นะครับ กด Enter ครับ ปึ้ง อ่า เดี๋ยวผมยังไม่ อ่า ไม่ใช้ตัวนั้นก่อน โอเค แสดงว่าเด็กชายคนที่หนึ่งอยู่ลำดับที่สิบสองจากสิบแปดเนาะ แต่ถ้าเราลากลงมา อ่า ก็ เราจะได้ทราบลำดับที่ของแต่ละคนนะครับ ลำดับที่หนึ่ง ลำดับ เลขที่สิบสามได้ลำดับที่หนึ่ง ถ้าเราต้องการเรียงตามลำดับที่ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน เราก็กรองเหมือนเดิมครับ เออ ลำดับที่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการเรียงลำดับแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้สูตร นะครับ